Everybody please come here.
เฮ้ยเบิ้งพี่น้องกันเนี่ย
โอ้ยคนแห่งมีเรื่องเครียดอยู่
อะไร
ขอเชิญทุกท่านเตรียมตัวพบกับหญิงสาวที่จะมาสยบเอสุภชัย บิดไส้พจน์อานนท์ ถอนขนไก่วรายุทธ
เฮ้ย
ถอนขนไก่ซะดิ
เธอคนนั้นคือ พอลาพลดา
โอ้ แต่งเต็มมากสวยมากนี่จะไปงานบวชเลยจ๊ะ
โอ้ยงานบวชอะไรกันล่ะนะแบรนด์เนมทั้งตัวขนาดนี้
ถ้าไม่ได้ไปงานบวชแล้วแต่งแบบนี้จะไปงานอะไรอะจ๊ะเฮ้อพอล่า
ไม่ได้ไปงานอะไรเป็นชุดอยู่บ้านแบบชิว
ๆบอกเลยนะครับรองเท้าคู่นี้นี่ เป็นหมื่น
เฮ้ย
เสื้อนี่ก็หลักหมื่น
เฮ้ย
สร้อยนี่ก็หลักหมื่น โบนี่ก็หลักหมื่น
เฮ้ย
ส่วนหลังเนี่ยมีแต่ผื่นและกากเกลื่อน
ๆมีที่ไหนน้องซันไม่มีค่ะ
ทั้งตัวเนี่ยหลายหมื่นจริงๆเหรอพี่
ใช่ค่ะ
เฮ้ย หรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่พาท่านทักเนี่ยคือพี่พอลล่าวะ
เปลี่ยนจากสาวบ้านๆเป็นไฮโซ
เปลี่ยนจากคนมีเงินเป็นยาจกนี่แหละครับ ดูดิซื้อของแพงๆไม่มีสาระอะไรเลย
ใช่ นี่ปกติพี่ไม่ใช่คนใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้เลยนะแล้วทำไมจู่ๆเนี่ยซื้อของแบรนด์เนมแบบนี้มาใช้อ่ะฮะ
แมน
ฮะ
คือ
งานพี่พอลล่าตรงนี้เนี่ยนะภาพลักษณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมาก เขาต้องไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ไปพบลูกค้าโดยรวมเนี่ยมันต้องดูน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเขาต้องแต่งตัวให้ดีเข้าไว้ทั้งหมดที่ผู้หญิงคนนี้ทำเนี่ยนะเขาก็ทำเพื่อพี่จืดแล้วก็ผม ชายสองคนที่เป็นที่รักของเขา
ใช่ค่ะน้องซันใช่ก็พอลล่าทำงานเป็นผู้จัดการน้องซันกับจืดมาสักพักแล้วอะค่ะก็พอจะมีเงินเก็บอยู่บ้างอะก็เลยอยากแบบว่าใส่แบรนด์เนมบ้างอะไร
อย่า
เก็บอยู่บ้างเงินเก็บอยู่บ้างทั้งตัวนี่เกือบแสน
พูดผิดพูดใหม่นะครับไม่ใช่แค่เกือบแสน นี่ รอดูเลยเดี๋ยวจะอึ้ง
ยังไม่หมดเลย
นี่ กระเป๋าสะพายคอลเลคชันใหม่จากซิลอนคอลเลคชัน Spring Autumn ทำจากหนังจระเข้ซิลปตุสมูลค่ากว่า 200,000 บาท
200,000
200,000 บาทนี่200,000นี่ดาวน์รถได้เลยนะพอลล่า
แล้วน่าจะให้พอลล่าสะพายรถไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือไงล่ะ พอลล่าอยากได้กระเป๋าไม่ได้อยากได้รถ
โอ้โห
ผมเนี่ยนะภูมิใจตัวพี่จริงๆที่พี่เนี่ยกลายมาเป็นแก๊งซิลอนกับผมเนี่ย
ฉันว่านะ ไอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ยก็คือพี่พอลล่าโดนโจรแทงตายเพราะสะพายของแพงๆแบบนี้เลย
เดี๋ยว
ฟาดดิฟาดเลยมาฟาดดิ
เดี๋ยวค่ะ เปลี่ยนใจแล้วไม่ดีกว่าเสียของโถลูกแม่ล้อเล่นนะคะแม่ไม่เอาหนูที่เป็นหนังจระเข้ไปเกือกกลัวกับหนังไก่แล้วค่ะ
โอ้ ว่า
ฉายานะคะกระเป๋าแพง
มันสิ้นเปลืองไปหรือเปล่าพี่
ไส้
คุณเอิร์ธแต่มันก็สวยนะคะ <laughs> สวยไหมนะคะ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ